โครงการพัฒนาแคมของเฟสสองที่นครหลวงกันยู่จุดนันก็จะเป็นอำเภอสีเสียงไม่จังหวัดหนองคายอโอ้ถ้ามีโอกาสนี่อยากไปนั่งเฮือนํ้ำพึนเบิ่งวิถีชีวิตในการหาปลา สบายดีท่านผู้ชมยินดีตอนรับเขาสูซองตุ่มตามอ่อนทั่วมื้อนี้ข้าพระเจ้าพาท่านผู้ชมมายืนอยู่ที่แคมป์ของอยู่ใกล้กับโรงแรมระดับ5าดาวแลนด์มาร์กและควงกันข้ามของท่านผู้ชมนั้นจะเป็นจังหวัดหนองคายเนาะท่านผู้ชมเป็นอำเภอสีเสียงไม้จังหวัดหนองคายตอนนี้สังเกตเห็นได้ว่าน้ำของนี่ม่นโอ้แห้งหลายเพราะว่าใกล้กับฮอด รดูแร้งแล้วเนะาะธรรมบุษมเป็นจะเป็นระดูแรง้งตอนนี้ก็จะวันที่2 8เดือนกุมภาปี2022แล้วมื่นก็จะเป็นเดือนใหม่จุดที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่จะเป็นโค้งการก่อสร้างตาฟังธรรมบุษมมีการเสริมตาฟังจากจุดจุดนี้ก็ต่อจากพุ่นแหละอยู่แถวส่วนเจ้าอะววงอันนั้นก็จะเป็นเฟสหนึ่งตัวน,นี้จะเป็นเฟสสอง จะอยู่จุดบริเวณซีแยกไฟแดงที่จะต่อไปหาบ้านพันมันอามอนเขตเมืองศรีสัตนาธรรมบุษมก็เห็นได้ว่าเพ่นกำลังมีการคุ้นเคี่ยวในการก่อสร้างเป็นเฟสที่สองเนาะเพื่อเป็นการก่อสร้างอา่าจะฟังการเจื้อนเพราะว่าบริเวณจุดนี้จะเป็นจุดหอมเนาะธรรมบุษมมันจะหอมเพราะว่าอา่า น้ำคลองนี่จะมาทางด้านพุ่นเราทางด้านเหนือแล้วก็จะคดอยู่บอลนี่แล้วก็จะโค้งเพราะนั้นเวลาน้ำมาแหงเนาะมันก็จะมาต่ำบริเวณจุดนี้นี่แหงกันโมทางผสมก็จะให้มีการเจื้อนเกิดขึ้นเพื่นก็เลยมีการเสริมแล้วก็สร้างเนาะให้มันได้มาตรฐานทางผสมบริเวณจุดนี้เนาะก็ทางด้านลุ่มนึ่งก็จะเห็นเหือหาปลาของ ประสะโนอยู่บริเวณนี้เนาะที่เพิ่งเคยห,หาป่าเห็นว่าทารมบูชมจะเห็น3มลำที่ว่าได้หาป่าอยู่บริเวณจุดนี้ใกลๆ้ๆพุ่นก็จะเป็นหาดหาดทรายเนาะถ้าว่ายามแรกนี่ก็จะเห็นหาดทรายอย่างชัดเจนทา่านบูชมถ้าว่าแรกก็นี้ก็มันก็จะยับเข้ามาอีกหาดทรายก็จะก้วงขึ้นตต่ม ด้นานพุ่นาก็จะเห็นรถจกที่เพื่อนกำลังความขุดดินโอ้เพิ่กนกระเห็ดออกไปไกลเติบท่านผูมชมเห็น่อยู่จุนนะเฮ็ดออกไปไกลเติบช่วงนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเนะาจจะอ,นอาจจะพักพรเพื่อนอาจจะพักพรนกินข้าวกินน้ำจะัหนกระเห็ดต่ตอ บริเวณจุดนี้ปกติแล้วมันจะหอมทำผุซมมันจะหอมเข่าถ้าว่าบมีต่อฟางนีด่ด,ดนไปดนไปมันก็จะเจรอนก็จะให้เสาะเข้าไปทางด้านในคน,น,นทำผุซมเอาเห็นว่าฝากพุ่นโอ้คือสีเห็ดเหี่าวเติบนี่ปกติก็จะเริ่มจากจุดนี้แหละทำผุซมอ่าแล้วก็จะต่อไปพูน้นไก่เติบหลายกิโลเติบได้ เป็นอย่งซีบุกเบิกไปอีกอยู่แคมป์ของปกติแล้วจุดนี้ก็จะมีตะฟังอยู่แล้วเนาะ่านผูุสมนี่จะมีอยู่แล้วแต่มันจะฮอดแต่จุดนี้่านผบุสมแล้วมันก็โค้งไปตามแล้วถนนแต่ไปฮอดทางพุ่นมันก็จะบบมีสั้นเพื่อให้เวลาน้ำฝนมันก็จะเจือน จะเข้าไปทางด้านในเมืองทูนทนบูุษมทางด้านนา้นจะเป็น้องแฮมระดับฮาดาว้องแฮมแลนด์าดามาร์คเป็นฮองแฮมที่มีซื้อเสียงแห่งหนึ่งในนครวลส์เก่น,นะทนผู้สมเข้าไปในเมืองก็ะจะเข้าไปทางด้านนี้เนี่ยแล้วก็เห็นวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ตามเ,เรียบแม่น้ำของ กับมหาปูมหาปลาบวกกับการพัฒนาในปัจจุบันตะกอนนี่บ้ได้มีตาฟังเนะเาะอ่าตฟังกับเป็นตาฟังแบบธรรมศาสตร์บเม็นตาฟังแบบที่เพิ่นได้ก่อสร้างในตอนนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเสริมอ่ให้มันมีความหนาแน่นขพ้่นตติมบ้เน่เพิ่นอาจจะเห้เป็นส่วนสาธาคล้ายๆกับส่วนเจ้าอนุวง,ง์ธรรมุสมตามแขมฟังแม่น้ำของกะเจษไห้หมีการ มาเล่นออกกําลังกายในยามแรงก็สามารถเฮ็ดไดทาภูสมจุฮอดพูน่นอาจจะฮอดจีนายโมนะเพิ่อนอาจจะเห็ดฮอดจีนาโมยาวไปอีกเกือบ10กิโลเมตรแต่ในปัจจุบันนี้เขาเห็นแล้วที่เพื่อนกําลังคุณเคี่ยวในการก่อสร้างนี่เขาไปเบิ่งป้ายก็ได้นะทาผูสมมาเพื่อนเขียน่าเังนไ ตัวนี้เพิ่นเขียนว่าโครงการพัฒนาแคมของเฟสสอที่นคนหรหลวงเขียนระยะจัดตั้งปฏิบัติโครงการตั้งแต่เดือนธันวาปี2 0 2 1เดือนฮอดเดือนพฤศจิกปี2 0 0 5ันสกาใช้เวลาประมาณ4ปีทัมงผู้สมื่อจะเพยามามสำเร็จผู้เข้ามาก,ก็สร้างก็ะจะเขียนใส่เป็นบริษัทดงบุและบริษัทคึมโฮอาจจะเป็นของเอากาหลีทัมงสม นี่เห็นป่ะหวังว่าเฮอสซีได้เห็นสมหน้าไม้ของแคมปคองอยู่จุดนี้เพื่อนจะให้เป็นตาฟังแบบได้มาตรฐานแรวก็เสริมเหดเป็นส่วนสาธาในโตเลยท่านผู้ชมจะเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึงที่ต่อจากส่วนเจ้าอุวงที่อยู่จุดนั่นหรอท่านผู้ชมอาจจะมีการ ค่าขายในยามกลางคืนเคทให้สร้างซีทของพม่าโซนยู่จุดนี้เนาะได้ทำมาค่าขายขึ้นตื่มแล้วก็มีจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ได้มาท่องเที่ยวน้ำกันทรผมุสมแล้วก็เบึงแคมป์ของยามแรงในเวลาที่ตะเวนตกดินส่วนลายถ้าเป็นตะเวนนี่มันจะอยู่จุดนั่นถ้าว่าเป็นตอนแรงมันใกล้จะตกดินตอนนี้นี่ สุมามได้พาธรรมสมมาช่วงอากาศฮอ้นเนาะช่วงตอนเที่ยงก็เลยเให้อยากฮอนในนึงก <c oughs> ับพวกเป็นอย่างนอเพอเอฟซีที่มาที่ตามและก็มาท่องเที่ยวอยู่นรรอรเลียกจันก็จะได้เห็นโสมหน้าไม่ว่ามีการพัฒนา,น,าน้อยหลายเพียงใดเพื่อก็จะฮหดเป็นมองห้องการของเ,ออเจ้าของโครงการเนาะอยู่จุดนั่น เขากระบุไปลงไปรบกวนเพื่อนเนาะงนี้เพื่อนกำลังสีมีการก่อสร้างแล้วเห็นบ่เพื่อนก็เอารถทันปักใยต่างหินเพื่อจะไปเทใส่ทางด้านลุม่มแล้วก็สร้างเป็นแนวกัดน,น้ำเนาะเพื่อนก็จะได้อทอกหินลงก้อนเพื่อเป็นสร้างแนวกัดน,น้ำก้อนแล้วก็จะมีการปูเบต้งตามหลักการวิซากการของเพื่อน่นแหละท่านผู้ชม บรียนอ้อมขายู่จุดนั้นก็จะเป็นอำเภอสีเสียงไม่จังหวัดหนองคายข้ามไปพูดพูน้นก็จะเป็นอำเภอทาบอ่อทามบุษมเข้าไปอำเภอในเมืองอ่าข้าม,มาฟังพี่ก็จะเป็นนครหลวงเวียงจันทร์ โครงการตาฟังเฟสสองต่อจากส่วนเจ้าอุวงเขาก็จะได้เห็นโฉมหน้าอันใหม่ทางผู้ชมซึ่งจุดเริ่มต้นกับซีเมนต์มองจุดทุ่งแดงเลยมัไปเจ้าหมายทุ่งแดงอยู่จุดลุ่มๆุมคุณเห็นบ่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของโครงการตาฟังเฟสสองอยู่บริเวณจุดนี้จุดแยว ไปฮอดบนใ,นใจ่าเอาพันธีฮอดใส่เนาะแต่พันคือสีเฮดต,ต่อต่อไปจนฮอดผู้แหละกินไนโม่ผู้แหละ,หละทำผู้สมกินไนโม่สามแยกกินไนโม่แต่ว,ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการก่อสร้สางเฟสสองโดยการหัวมืออะไรกันให้การสนับสนุนจาการัฐบา,บาลสปอกรีบวกสปอกรีนะ้อทำผู้สมอา่า โอ้ถ้ามีโอ,อก,กาสนี่อยากไปนั่งเหือน้ำพึนไปเบิ้งวิถีชีวิตในการหาป่าบริเวณนี้เพิ่นได้ป่าน้อยหลายซ้ำได้ไปเบิ้งน้ำพึนเนาะอืมโอเคเอากะซีมีเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมได้มาอัปเดตถึงโครงการก่อสร้างตะฟังเศษสองอยู่ที่บริเวณแคมป์ของแฮงนี่ใกล้กับฮงแฮมแลนด์มาร์กอ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ฮอกซินได้มาเห็นโฉมหน้าอันใหม่ท่านผู้ชม จักน้อยอาจจะเป็นส่วนเจ้าในวงสองได้มีบอลมาออกกําลังกายแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของในยามค่าแรงนอกทรรมส้มเอา้าก็ขอขอบใจอีกทีหนึงเด้อทรรมส้มขอขอบใจอีกทีหนึงในการติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับซองตูมตามอ่อนทัวร์ในเด้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอการคำว่าสบายดีบายบาย